เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนเพียงน้องไส้น้องๆบัสุขสุขคนนะครับเพื่อนเนาะในช่วงย่ามแมลงค่ำๆนะครับเนาะเอากาสีมาคลายเครียดจักหน่อยนะครับเนาะหลังจากหน้าดำคำเครียดนะครับกับตัวเลขนะครับเนาะตัวเลขของเฮานะครับเนาะแอดกำลังใจนะครับงวดนี้ว่าเลขบนเลขล่างของเฮาต้องมานะครับมานะครับอย่างน้อยๆก็ต้องเป็น2ตัวบน2ตัวล่างเนาะนะครับผมเพราะว่าเลขของเฮานั่นนะครับที่เฮาสูตรที่เฮาจับมาให้เพื่อนๆก็คือเป็นเลขที่สูตรที่บรุษเลยนะครับเนาะเป็นสูตรหลายโตพร้อมเอามาเทียบชนแล้วได้เลขน้อยโตนะครับเนาะได้เลขน้อยตัวนะครับงวดนี้ได้4โตนะครับสำหรับเลขบนนะครับเนาะงวดที่ผ่านมานั่นมันก็สิได้5โต6โตนะครับเพราะว่ามันเลข7โต8โตนะครับเนาะแล้วก็เฮาก็เทียบแล้วได้4โตงวดนี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์มาสูงมากนะครับ แล้วก็มันก็เข้าเลขเด่นหลายหลายหลายสูตรนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเอาตัวเลขเฮาสูตรเฮากับพักไว้ก่อนเฮาสีมาคลายเครียดนะครับเนาะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับ ตัวเลขใน การออกสลากในงวดนี้นะครับเนาะเพิ่นก็ออกสลากสัญจรนะครับเนาะไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะ จังหวัดนครราชสีมาหรือจังหวัดโคราชนะครับที่เฮาเอิ้นกัน ในชาวบ้านที่เอิ้นกันก็คือจังหวัดโคราชนะครับชื่อเพิ่นกันนครราชสีมาเนาะเมื่อนี้นะครับเฮาสีมาส่องทะเบียนรถนายกนะครับเนาะ <laughs> ทะเบียนรถผู้ว่าบ่เป็นนายก <laughs> ทะเบียนรถผู้ว่าราชการจังหวัด นครราชสีมานะครับเนาะเพราะว่าสำคัญมากเด้เพราะว่านะครับเนาะตามเปิงบ้านของเพิ่นบ้านเฮาเอิ้นเปิงบ้านเนาะนะครับเปิงบ้านของเพิ่นนี่นะครับเนาะโคราชนี่เป็นประตูสู่ภาคอีสานนะครับเนาะนะครับคนบ้านเพิ่นก็บ่ได้เว้าคือเฮาเด้ เว้าไทยสำเนียงลาวนะครับเนาะ คือคนโคราชนะครับคนโคราชโคราชกันเองบ่ต้องเกรงใจกันนะครับเนาะโคราชนี่สิเว้าภาษา สำเนียงอีสานแต่ว่าคำเว้าเป็นภาษาไทยนะครับเนาะเขาเรียกไทยเบิ่งนะครับเนาะไทยเบิ่งนะครับเนาะนะครับเพราะว่าสิเล่ากับบ่เล่าสิไทยกับบ่ไทยนะครับเนาะก็คือภาษาโคราชนะครับเป็นภาษา ไทยเบิ่งคล้ายๆว่าเป็นภาษาไทยแต่ว่าเว้าสำเนียงอีสานนะครับนี่นะครับเนาะเป็น จังหวัดที่แปลกๆอยู่นะครับเนาะนะครับโคราชประตูสู่ภาคอีสานนะครับก่อนสิมาภาคอีสานก็ต้องผ่านโคราชก่อนนะครับเนาะมาจากกรุงเทพนะครับแล้วบ้านที่นี่นะครับทะเบียนนายกนะครับทะเบียนผู้ว่าเว้ยลืมแต่นายกอยู่เลยทะเบียนผู้ว่าราชการนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งอันนี้ก่อนนะครับเนาะในจังหวัดโคราชนั่นนะครับเนาะเฮาสิเอาตั้งแต่ตัวเลขที่สำคัญสำคัญนะครับมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะตัวเลขที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือนะครับ จังหวัดโคราชนี่นะครับเนาะ เป็นการครบรอบในปีนี้นะครับ2566 นี้ครบรอบ555 ปีเมืองนครราชสีมานะครับเนาะเลขเบิ้ลทั้ง3ตัวเลย555นะครับเนาะครบรอบ555 ปีนะครับโอ้บ่น่าเชื่อนะครับว่าโคราชสิมีอายุถึง500 ปีนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะ 555 ปีเป็นเลขเลี่ยงกันเลยนะครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับตองนะครับเนาะเลขเบิ้ลเลขนะครับเนาะนะครับแล้วบานที่นี่นะครับ อันดับต่อมาก็คือ สำคัญที่สุดก็คือเป็นศูนย์ร่วมใจของคนทั้งภาคอีสานเลยแหละแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของคนโคราชเลยก็คือท้าวสุรนารีนะครับเนาะท้าวสุรนารีหรือว่าเฮาเอิ้นกันว่ายาโมนะครับเนาะ คุณแม่ยาโมนี่นะครับเนาะเพิ่นมีอนุสาวรีย์อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับท้าวสุรนารีนะครับเนาะชื่อเพิ่นนะครับถูกสถาปนาขึ้นมานะครับเนาะสถาปนาขึ้นมาด้วยการรบนะครับเป็นแม่ทัพในการรบนะครับเพิ่นเลยได้ฉายานี้นะครับได้สถาปนาชื่อนี่ว่าท้าวสุรนารีนะครับหรือว่ายาโมนี่เกิดพ.ศ. 2500เกิดพ.ศ. 2414ไว้เขาเขียนผิด เอ้ยพ.ศ. 2314เบ้ย ขอโทษนะครับข้อมูลขาดเคลื่อน นะครับ คุณแม่ยาโมเนี่ยนะครับเนาะคุณแม่ยาโมหรือศูนย์ท้าวสุรนารีนี่เพิ่นเกิดพ.ศ. 2314นะครับ2314นะครับเนาะนะครับผมแล้วกับเพิ่นได้สถาปนานะครับสถาปนาคุณหญิงโมเนี่ยครับเป็นท้าวสุรนารีพ.ศ. 2370นะครับ2370นะครับเพิ่นสถาปนาขึ้นหลังจากที่ สงครามสงบแล้วนะครับสงครามสงบแล้วนะครับเนาะเพิ่นเลยสถาปนาตัวนี้นะครับเนาะ ของแม่ยาโมเนี่ยขึ้นมาในพ.ศ. 2370นะครับ เนาะ แล้วบานที่นี่นะครับเนาะเพิ่นนะครับเนาะคุณแม่ยาโมนี่นะครับเนาะ เพิ่นได้ถึงอสัญกรรมก็คือเพิ่นได้ตายนั่นแหละนะครับเรียกว่าอสัญกรรมนะครับเพราะว่าเป็นบุคคลสำคัญนี่สิใส่ศัพท์แบบอสัญกรรมนะครับบุคคลสำคัญนะครับเนาะนะครับผมสิใส่คำว่าอสัญกรรมถึงแก่อสัญกรรมพ.ศ. 2395นะครับอายุของเพิ่น81ปีนะครับ คุณแม่ยาโมนี่นะครับเนาะ หรือท้าวสุรนารีนี่นะครับเพิ่นอายุ80ปีนี่ครับเนาะเกิดพ.ศ. 2514 ออกไปแล้วในงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็พ.ศ. 2370นะครับสถาปนานะครับแล้วก็ถึงแก่อสัญกรรมพ.ศ. 2395นะครับอายุเพิ่น80ปีนี่คือ ความสำคัญของแม่ยาโมนะครับแม่ยาโมหรือสาวสุรนารีนี่นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะแล้วบ้านที่นี่นะครับเนาะต่อมานะครับเนาะ กะเกี่ยวกับคุณแม่ยาโมอีกนะครับก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนี่ สูง108 181.85 เมตรบ่ถึง2เมตรนะครับ คืออนุสาวรีย์ของเพิ่นคือโตของเพิ่นนะครับตัวของเพิ่นเองนะครับเนาะ นะครับโตของเพิ่นนะครับที่เพิ่นยืนอยู่เทิงแท่นนะครับเนาะ มีความสูงเมตร85เซนนะครับ หนัก325กิโลกรัมนะครับนะ325กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ยังเกี่ยวกับคุณแม่ยาโมอีกเพราะว่าสำคัญมากนะครับเนาะ แล้วก็ เปิดอนุสาวรีย์นะครับเปิดอนุสาวรีย์เปิดนะครับก็คือเพิ่นได้ เปิดใช้ก็คือเพิ่นบวงสรวงเลยว่าเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้กราบสักการะบูชาก็คือวันที่15มกราคม 2477 นะครับเนาะ2477 นะครับ นี่คือวันเปิดอนุสาวรีย์นะครับเนาะนะครับนี่ก็คือคุณแม่ยาโมทั้งหมดเลยนะครับเนาะนี่นะครับตั้งแต่1 2 3 4 5 6นี่เกี่ยวกับแม่ยาโมทั้งหมดเลยนะครับเนาะสำหรับตัวเลขเกี่ยวกับแม่ยาโมก็สิมีอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับเกี่ยวกับแม่ยาโมเนาะนะครับ ต่อมานะครับเนาะผู้ที่สำคัญรองลงมาก็คือ เขาเรียกว่า ก็ในสมัยก่อนเพิ่นก็เรียกว่าคุณนางนะครับเนาะเจ้าหัวเมืองนะครับเจ้าเมืองนะครับเจ้าหัวเมืองก็คือผู้ว่าราชการนะครับเนาะผู้ว่าราชการนะครับเนาะนี่ครับคือผู้ว่าราชการ คนปัจจุบันนะครับเนาะก็คือเพิ่นชื่อว่านายสยามสิริมงคลนะครับเนาะ เพิ่นเกิดนะครับวันที่30เมษายน2517นะครับอายุของเพิ่น49ปีนะครับเนาะย่าง50นะครับ ย่าง50 49ย่าง50เพราะว่าคนเกิดพ.ศ. 17นี่สิอายุ49เต็มนะครับแล้วก็ย่าง50นะครับเนาะ นะครับเนาะนี่นะครับอายุของเพิ่น30เมษายนก็สิประมาณว่าเมษาปีนี้ก็สิอายุ50ปีนั่นเองนะครับเมษาปี66นี่ก็จะอายุ50นะครับ เอาไหม เมษาปีหน้าไหมปีหน้า เอาเพิ่นครบมาแล้วเนี่ยมันครบ49ปีมาแล้วกับเมษาปีหน้าจะ50เนาะนะครับนี่นะครับปี67นะครับถึงจะเขาสิเป็น50ปีแต่ว่าครบมาแล้ว30ที่ผ่านมาคือ49ปีเต็มนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับปี66นี่49ปีเต็มนะครับเนาะก็ย่าง50นะครับนี่คือ อายุของเพิ่นนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับแอดให้ความสำคัญตัวนี้มากๆเลยนะครับตัวนี้มากๆเลยก็คือตัวนี้นะครับ มักเลขตัวนี้นะครับแอดมักเลขตัวนี้นะครับ นี่นะครับ49เนี่ยครับ มักเลขตัวนี้นะครับ49นะครับ คือเลขตัวนี้มันไปตรงกับเลขเด่นของเขานะครับอายุของผู้ว่าราชการนี่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับทะเบียนรถนะครับเนาะทะเบียนรถของท่านผู้ว่านะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะทะเบียนรถของเพิ่นนะเพิ่นมีรถ2คันนะครับทะเบียนรถ ทะเบียนผู้ว่า เอาทะเบียนรถสนอกว้ายรถก็บ่เอา สมมติว่ามีรถ <laughs> ทะเบียนผู้ว่า <laughs> ทะเบียนรถเด้อรถ ทะเบียนรถผู้ว่านะครับเนาะ คันที่หนึ่งนี่นะครับ9 9 9คันที่หนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับคันที่หนึ่งนะครับ3ตัวเลยนะ999นะครับเนาะ999แล้วคันที่สองนะครับมันจะมีคันรถตู้แล้วก็รถสีดำนะครับรถโฟกรถตู้โฟกแล้วก็พี่รถ นี่ก็สิเป็นคล้ายๆเป็นคล้ายๆรถ ฟอร์จูเนอร์หรือว่ารถอันนี้เนาะนะครับรถครอบครัวเนี่ยเนาะเป็นสีดำนะครับก็สิเป็นทะเบียน81 81นะครับ นี่นะครับ <laughs> มี2คันนะครับเนาะ นะครับมี2คันแต่ว่าตัวนี้มี3ตัวเด้ ตัวนี้มี3ตัวตัวนี้มี4ตัว นะครับตัวนี้มี999 3ตัวตัวนี้มี81 81 4ตัวนะครับ นี่นะครับเนาะ ทะเบียนรถของท่านผู้ว่านะครับเนาะกสิมี2คันนะครับนี่นะครับเนาะ999แล้วเลข9ตัวนี้นะครับเนาะมันก็มีโอกาสที่จะมาเบิ้ลได้นะครับเนาะ นะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับเพราะว่าการออกสลากเนี่ยมันจะเกี่ยวกับปัจจุบันนะครับเกี่ยวกับปัจจุบันนะครับเนาะปัจจุบันนะครับแล้วก็ในให้ตัวที่สำคัญมีอยู่3อย่างที่เฮาให้มานะครับเนาะมีอยู่3อย่างความสำคัญของโคราชนะครับเนาะนะครับเอาจับเอา3อย่างนี่นะครับเนาะ พวกที่เป็นหมายเลขโทรศัพท์หรือรหัส จังหวัดอีหยังนี่ก็ กับบ่เอาละนะครับเนาะพวกที่สำคัญกว่านะครับ555เนี่ยครับเนาะ ครบรอบ555ปีเมืองโคราชนะครับแล้วก็ยาโมเกิดพ.ศ. 14นะครับ2314นะครับแล้วก็สถาปนาคุณหญิงโมเป็นท้าวสุรนารี2370นะครับเนาะเพิ่นก็ถึงอสัญกรรมพ.ศ. 2395อายุ81ปีนี่ครับเนาะ นะครับแล้วก็ท้าวอนุสาวรีย์สูง 1.85 เมตรมันสิเกี่ยวกับ1กับ8นี่มีอยู่3อย่างนะครับเนาะ อายุนะครับแล้วก็มี1มี8ก็คือความสูงของ โตของอนุสาวรีย์นะครับเนาะนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับตัวนี้นํนะครับก็คือ8กับ1เนี่ยนะครับ ทะเบียนรถท่านผู้ว่านะครับเนาะนี่นะครับเนาะนะครับแล้วตัวที่แอดมักก็คือตัวนี้นะครับเนาะ49เนี่ยอายุของท่านผู้ว่าราชการนะครับเนาะ49นะครับเพื่อนๆ49นะครับความสำคัญที่มีอยู่3อย่างนะครับก็คือครบรอบนะครับตั้งแต่ตั้งจังหวัดมาใน555ปีแล้วนะครับนี่คือความสำคัญมากๆเลยนะครับ ตั้งมาได้555ปีแล้วเมืองโคราชนะครับแล้วก็ท้าวสุรนารีนะครับหรือคุณยิงโมเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมใจของคนในจังหวัด นครราชสีมานะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับเนาะนี่คือสำคัญมากนะครับแล้วก็รองลงมาก็คือผู้ว่านี่นะครับมีเท่านี้นะครับเนาะที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือผู้ว่านี่นะครับเนาะเฮาเอา3อย่างนี้นะครับที่เป็นสำคัญมากๆนะครับนี่นะครับเนาะ อายุของเพิ่นนี่แล้วก็ทะเบียนนะครับเนาะทะเบียนรถ2คันนี้นะครับ999แล้วก็8181นะครับ3อย่างนี้นะครับเนาะมีความสำคัญมากๆแล้วตัวนี้ก็เป็น999นะครับครบรอบ555ปีนะครับ แล้วก็8181เลขโยนี่นะครับก็จะเกี่ยวเนื่องกันเนื่องจากว่า ของ3อย่างนี้นะครับที่เกี่ยวเนื่องกันเนื่องจากว่าครบรอบ555ปีนี่กสีมีตัวที่มันเกี่ยวของก็คือมันเลขมันเบิ้ลคือกันนะครับเนาะเบิ้ล555แล้วก็ทะเบียนรถผู้ว่าก็555นี่ก็คือเกี่ยวกับเบิ้ลนะครับเบิ้ลทั้ง2อย่างนะครับเนาะแล้วก็ ตัวนี้นะครับเนาะ คุณแม่ยาโม่นี่นะครับคุณแม่ยาโม่นี่ก็มี81นะครับ81นะครับแล้วก็ 1.85 นะครับแล้วก็มาเกี่ยวกับทะเบียนรถ8181นี่นะครับมันจะมีส่วนเกี่ยวเนื่องกันนะครับเนาะในเลขในตัวเลข3อย่างนี่นะครับจะมีส่วนเกี่ยวเนื่องกันนะครับจะมีส่วนเกี่ยวเนื่องกันนะครับเนาะนะครับแล้วก็49นี่กับไม่เกี่ยวกับ9ตัวนี้นะครับเนาะเกี่ยวกับ9นะครับเกี่ยวกับ9ตัวนี้นะ49เกี่ยวกับ9ตัวนี้นะครับพ่อสอเกิดเพิ่นกับ2517 17นี้นะครับเนาะ17นี้ก็ แล้วก็วันเปิดอนุสาวรีย์นี่ก็77นี่ก็มีเบิ้ลอีกนะครับ2477นะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็มี70นะครับ370เนี่ยนะครับเนาะนะครับวันสถาปนานะครับวันเปิดอนุสาวรีย์กับวันสถาปนาเนี่ยมีเลข7นะครับ วันสถาปนามี2370นะครับ วันเปิดอนุสาวรีย์2477นะครับมี7ด้วยนะครับเนาะนะครับอายุของมัน49ก็เกี่ยวเนื่องกับทะเบียนรถนะครับ999แล้ว81นี่ก็มาเกี่ยวกับคุณเมยาโมนะครับก็คือ81ปีเนี่ยครับเนาะ นะครับอายุของเพิ่น81ปีนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในช่วงย่ำแมลงค่ำๆนี่นะครับเนาะเฮากะเอาทะเบียนรถผู้ว่ามาฝากเพื่อนๆนะครับเนาะ เอาลอตเตอรี่ไว้ก็ได้นะครับจะเป็นหน้าหรือจะเป็นหลังก็ได้นะครับเพื่อนๆเนาะตัวนี้นะครับแอดมักอยู่เลย เดี๋ยวแอดสิไปเอาลอตเตอรี่3ตัวหน้านะครับลอตเตอรี่3ตัวหน้านะครับ3ตัวหน้านะครับในเลข999เนี่ยนะครับเนาะ นะครับน่าจะเอาลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับเนาะ อาจจะเป็น3ตัวหน้าหรือ3ตัวท้ายนี่นะครับเนาะมันมักสิเป็นแบบนี้เพราะว่าเลขมันมักสิเบิ้ลอยู่3ตัวนี่นะครับเนาะเลข3ตัวหน้า3ตัวท้ายนี่มักสิเบิ้ลนะครับเนาะมักจะเบิ้ลอยู่เด้นะครับแล้วมันเกี่ยวเนื่องกันแบบนี้โอ้สวยงามเลยถ้าออกนี่นะครับเนาะถ้าออกด้านหน้านี่999นี่โอ้สวยงามเลยแต่ว่าถ้าออกท้าย999เนี่ยก็สวยอยู่บ่สวยปานใดนะครับ <laughs> นะครับว้ายมาสั่งว่านะ999ที่เว้ยคันมันออกตัวนี้นะครับเนาะถ้ามันออก999นี่ว้ายสิว่าจังใดล่ะบัดนะครับเนาะ แต่ว่าเด่นเก่าของเขาก็ถือได้ เพราะว่าแอดให้เด่นเก่าเลยแอดให้เด่นเก่าเนาะแล้วก็ให้เป็น เด่น9นะวิ่งตัวเดียว9เลยงวดนี้งวดว่าหันงวดที่ผ่านมาน่ะ0นะครับ0ตัวเดียวเพราะว่าเลขล้านเปอร์เซ็นต์2 0ชนกันนะครับเนาะนะครับในเลขตัวนี้นะครับเนาะ นี่คือทะเบียนรถนะครับทะเบียนผู้ว่าประสันทะเบียนรถนะครับมีรถนำนะรถผู้ว่านะครับเนาะบ่เป็นทะเบียนผู้ว่าเด้ ทะเบียนรถ นะมีรถด้วยนะครับเนาะตกไปนะครับคันที่1กับคันที่2นะครับเนาะมี2คันนะครับเนาะนี่นะครับเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเมื่อแรงคำๆนะครับเนาะเอาเพื่อนๆกาอาจสียากแรงยากง่ายจักหน่อยอยู่นะครับเนาะนะครับผมเอากาเสียไว้เพียงซ้ำนี้นะครับเนาะล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอากาให้ทุกคนนะครับเนาะ ขอเชิญรับประทานอาหารยามตอนเย็นนะครับให้อร่อยอร่อยนะครับเนาะเอากินข้าวแซ่บนอนหลับบัดสุขสุขคนเด้อนะครับเนาะนะครับเอาโชคดีมีชัยไปพร้อมกันบัดสุขสุขคนนะครับเนาะเอากลับไปเพียงซ้ำนี้ล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ